Think about the seriousness of this issue here.
ลองคิดถึงความสำคัญของเรื่องนี้ดู
If people don't hear the gospel of Jesus Christ,
ถ้าผู้คนเองเขาไม่ได้เคยได้ยินข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เลย
they cannot have the faith to receive the free gift of salvation.
เขาก็จะไม่มีโอกาสมีความเชื่อที่จะรับเอาของขวัญฟรีในเรื่องของความรอดที่พระเจ้ามอบให้
And the seriousness of this is if they leave this life without Jesus Christ,
แล้วสิ่งที่สำคัญสำหรับเรื่องนี้ก็คือถ้าวันหนึ่งเขาต้องจากโลกนี้ไปโดยที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซู
they will enter into an eternity without God's presence.
เขาก็จะต้องไปอยู่ในที่ที่ไม่มีการทรงสถิตของพระเจ้าตลอดไป
Good morning, everyone, and welcome to Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการความจริงของข่าวประเสริฐ
Well, I hope you're ready to be challenged and equipped by the Word of God.
ผมก็หวังว่าคุณพร้อมที่จะได้รับการท้าทายได้รับการตระเตรียมให้พร้อมด้วยถ้อยคำของพระเจ้าแล้วนะครับ
This week, we're talking about a very important subject.
ในสัปดาห์นี้เรากำลังแบ่งปันในหัวข้อที่มีความสำคัญมากๆ เลย
We're talking about the work of the gospel.
เรากำลังพูดถึงการประกาศข่าวประเสริฐ
You know, the Bible is very clear in teaching us
พระคัมภีร์เองก็สอนเรื่องนี้กับเราอย่าง ชัดเจน
that God wants us to be blessed in all areas of our lives.
เพราะพระเจ้าเองต้องการให้เราได้รับการอวยพรในทุกๆด้านของชีวิต เรา
But the greatest blessing is to be born again in Christ,
แต่พระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเลยก็คือการที่เราจะต้องบังเกิดใหม่ในพระเยซูคริสต์ก่อน
to receive the free gift of eternal salvation.
เพื่อที่เราเองจะได้รับของขวัญฟรีจากพระเจ้าคือความรอดชั่วนิรันด ร์
You know, no matter what you're lacking in your life right now,
ไม่ว่าตอนนี้ในชีวิตของคุณคุณจะรู้สึกว่าคุณยังขาดอะไรบางอย่างอยู่ก็ตาม
if you're born again in Christ, you have salvation. Therefore, you are blessed beyond measure.
ถ้าคุณเป็นผู้ที่บังเกิดใหม่แล้วคุณก็ได้รับความรอดจากพระเจ้าแล้วคุณเองจริงๆก็เป็นผู้ที่รับการอวยพรเนี่ยอย่างมากมายจนนับไม่ ถ้วน
So in Christ, we are blessed.
เพราะว่าในพระคริสต์เราเป็นผู้ที่ได้รับการอวยพร แล้ว
You know, but God's will for our lives does not just stop there. He wants our lives to be a blessing.
แต่ความประสงค์ของพระเจ้าไม่ได้ต้องการให้เรานั้นน่ะหยุดอยู่กับการที่เราแค่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าเท่านั้นพระเจ้าอยากให้เราเป็นพระพรกับผู้อื่น ด้วย
You know, God wants us to be vessels of His gospel in this world.
พระเจ้าต้องการให้เราเป็นภาชนะในการประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์บนโลกใบนี้
This is the reason why you, if you look at the, when you look at the earthly ministry of Jesus Christ,
นี่คือเหตุผลว่าถ้าคุณมองดูการทำงานรับใช้ของพระเยซูคริสต์ในช่วงแรกๆนั้น
actually when he started his ministry, he picked twelve disciples.
ตอนที่พระองค์ได้เริ่มพันธกิจของพระองค์พระองค์ได้เลือกสาวกมาสิบสอง คน
And for three and a half years, they walked with him. They saw the miracles he did and the teachings he taught.
แล้วสามปีครึ่งที่พวกเขาเองก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันกับพระองค์พวกเหล่าสาวกได้เห็นคำสอนของพระเยซูคริสต์ได้เห็นการอัศจรรย์ที่พระองค์ทรงทำ
You know, what was Jesus doing? He was training them.
พระเยซูกำลังทำอะไรหรอพระองค์กำลัง ฝึกฝนพวกเขา
So that when their time comes, they can also be involved in the work of the gospel.
เพราะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมของเขาเนี่ยพวกเขาเองจะได้มีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐเองด้วย
You know, this is God's will for all of us. This is God's will for the body of Christ.
อันนี้ก็ถือว่าเป็นความต้องการของพระเจ้าสำหรับเราทุกคนซึ่งเป็นพระกายของพระ คริสต์
You know, if you look at the last words Jesus spoke before he went back to heaven,
ถ้าคุณดูคำพูดสุดท้ายที่พระเยซูได้กล่าวเอาไว้ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับไปสวรรค์
it's all about the work of the gospel.
ก็เป็นเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐทั้งสิ้น
And so we have seen yesterday, uh, we were talking about this,
เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดเกี่ยวกับเรื่องนี้กันไปแล้ว
that the gospel started in Asia, in Jerusalem.
ว่าข่าวประเสริฐจริงๆมีจุดเริ่มต้นอยู่ที่เยรูซาเล็มก็คือทวีป เอเชีย
Then very soon it moved to Europe and took root in Europe.
หลังจากนั้นไม่นานก็ถูกประกาศไปถึงทวีปยุโรปแล้วก็ได้อย่างรากลึกอย่างมั่นคงที่ทวีปยุโรป นั้น
You know, there was a spiritual revival, a spiritual awakening there.
มีการฟื้นฟูฝ่ายวิญญาณเกิดขึ้นผู้คนได้ตระหนักถึงความจริงเหล่านี้
And people were not just blessed spiritually,
และผู้คนไม่เพียงแต่ได้รับการอวยพรในฝ่ายร่างกายเท่านั้น
but all kinds of wisdom and knowledge began to come out from their lives.
คือผู้คนไม่ได้รับการอวยพรเฉพาะในฝ่ายวิญญาณเท่านั้นแต่ว่าส่งผลกระทบมาถึงฝ่ายร่างกายโดยที่เขามีสติปัญญามีความคิดสร้างสรรค์ในการผลิตสิ่งใหม่ๆขึ้น มา
You know, great scientists came out from that place.
เพราะว่านักวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ก็ได้เกิดขึ้นมาจากจุด นั้น
Great artists came out from that place.
ศิลปินผู้ยิ่งใหญ่เองก็ได้เกิดขึ้นมาจากจุดนั้น
Medical science came out of that place.
วิทยาศาสตร์ด้านการแพทย์ที่มีการพัฒนาขึ้นก็ได้เกิดขึ้นมาจากจุดนั้น
Even the system of education came out from that place.
ระบบการศึกษาก็ได้เกิดขึ้นมาจากจุดนั้น
That's why if you look at history, which is very fascinating to me,
ถ้าเกิดว่าคุณมองดูในประวัติศาสตร์สำหรับผมเนี่ยผมถือว่ามันเป็นอะไรที่น่าพิศวง มากๆ
and in those days, scientists believed in God.
เพราะว่าในสมัยนั้นเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขามีความเชื่อในพระเจ้า
Artists believed in God.
ศิลปินต่างๆก็มีความเชื่อในพระเจ้า
Educators believed in God.
ผู้ที่มีการศึกษาก็เป็นคนที่เชื่อในพระเจ้า
That's why if you study their work,
ถ้าคุณศึกษาการทำงานของพวก เขา
you know, it always connects to the gospel of Jesus Christ. It connects to God.
หรือว่าผลงานของพวกเขานั้นน่ะก็เชื่อมต่อกับความเชื่อที่เขามีในพระเจ้าในข่าวประเสริฐของพระเยซู คริสต์
From this, we see that when we take the preaching of the gospel seriously,
จากจุดตรงนี้ทำให้เราได้เห็นว่าถ้าเราให้ความสำคัญกับการประกาศข่าวประเสริฐ
obviously souls come to the kingdom of God.
แน่นอนว่าเราจะได้เห็นดวงวิญญาณเข้ามาอยู่ในอาณาจักรของ พระเจ้า
But we also see great wisdom and knowledge released into our world.
แล้วเราก็จะได้เห็นว่ามีสติปัญญามีความรู้อย่างยิ่งใหญ่ที่ทำงานส่งผลออกมาในโลกใบนี้
You know, people's gifts are used for the glory of God.
ผู้คนก็ได้ใช้พรสวรรค์ของประทานที่พระเจ้าให้กับเขาเพื่อการงานของพระองค์
And so Jesus gave this commission before he went back.
พระเยซูจึงได้ให้คำสั่งตรงนี้เอาไว้ก่อนที่พระองค์จะเสด็จกลับไป
And I say this is at the heart of the will of God for us and the church.
และตรงนี้ก็ถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญถึงความปรารถนาของพระเจ้าที่พระองค์มีต่อเราแล้วก็คริสตจักรของพระองค์
God has given each one of us the work of the gospel.
พระเจ้ามอบหมายงานให้กับเราแต่ละคนที่จะทำก็คือการประกาศข่าวประเสริฐให้กับพระองค์
So I'm challenging you this week
ในสัปดาห์นี้ผมเองอยากจะท้าทายคุณ
to take the steps, to do something to be involved in the work of the gospel.
ที่คุณจะตัดสินใจก้าวออกไปทำอะไรสักอย่างหนึ่งเพื่ออยากจะมีส่วนร่วมกับการประกาศข่าวประเสริฐไม่ว่าจะในทางใดทางหนึ่ง
If you don't know at all what is God's will for your life as a Christian,
ถ้าตอนนี้เมื่อคุณมาเป็นคริสเตียนแล้วคุณไม่รู้เลยว่าพระเจ้ามีน้ำพระทัยยังไงให้กับคุณ
what I'm showing you now from the scripture is the will of God.
สิ่งที่ผมเปิดเผยให้คุณได้เห็นจากพระคัมภีร์ในขณะนี้นั่นก็คือน้ำพระทัยของพระเจ้าสำหรับชีวิตคุณ
Get involved in the work of the gospel.
ให้คุณเข้ามามีส่วนร่วมกับการประกาศข่าวประเสริฐของ พระเจ้า
And I'm not saying you have to leave your job, you have to leave your business to do that.
ผมไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องลาออกจากงานทิ้งธุรกิจของคุณเพื่อจะมาประกาศข่าวประเสริฐอย่าง เดียว
Now, some of you may be called to do that.
ก็บางคนพระเจ้าอาจจะเรียกให้คุณเนี่ยมาทำงานรับใช้พระเจ้าเต็มตัว
But whatever you do,
แต่โดยความเป็นจริงแล้วไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามที่คุณทำอยู่
you know, you can be involved in the work of the gospel.
คุณก็ยังสามารถจะเข้ามามีส่วนร่วมกับการประกาศข่าวประเสริฐ ได้
Let's read the last words of Jesus Christ, uh, to his disciples.
ให้เรามาอ่านคำพูดสุดท้ายที่พระเยซูได้กล่าวเอาไว้กับเหล่าสาวกของ พระองค์
In Mark sixteen fifteen, he said to them, "Go into all the world and preach the gospel to every creature."
ในมาระโกบทที่ สิบหก ข้อ สิบห้า พระองค์ได้ตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่าเจ้าทั้งหลายจงออกไปทั่วโลกประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน
Now, this is not just a privilege, but a responsibility as well.
จริงๆตรงนี้ไม่เพียงแต่เป็นสิทธิพิเศษของเราเท่านั้นแต่ว่ายังเป็นความรับผิดชอบของเราด้วยเช่น กัน
It is a responsibility our Savior, our Lord, has given us.
เป็นความรับผิดชอบที่พระเจ้าหรือว่าพระผู้ช่วยให้รอดของเรานั้นมอบหมายให้กับเรา
That we must preach the gospel notice to every creature.
ที่เราจะต้องประกาศข่าวประเสริฐแก่มนุษย์ทุกคน
Every person in this world must have the opportunity to hear the gospel.
มนุษย์ทุกคนที่อยู่ในโลกนี้ควรจะมีโอกาสได้ยินข่าวประเสริฐ
Now, whether they reject or not, that's up to them.
แต่ว่าเขาจะเชื่อในข่าวประเสริฐนี้หรือไม่ก็แล้วแต่เขา
Or whether they receive the gospel or not, it's up to them.
เขาจะยอมรับในข่าวประเสริฐตรงนี้หรือไม่ก็เป็นเรื่องของ เขา
But our responsibility is to spread the gospel to every creature.
แต่ถ้าพูดถึงความรับผิดชอบของเรานั้นพระเจ้าต้องการจะให้เราประกาศข่าวประเสริฐกับมนุษย์ทุกคน
You know, so as a local church,
ในฐานะของคริสตจักรท้อง ถิ่น
you know, this must be at the center of what we do.
และตรงนี้ก็ควรจะเป็นศูนย์กลางของการงานทุกอย่างที่เราทำออกไป
And again, like I said yesterday,
อย่างที่เราพูดเอาไว้เมื่อวาน นี้
um, if, if you've had bad experiences with the local church, don't give up hope on the power and the place of the local church in the plan of God.
ถ้าคุณเองมีประสบการณ์ไม่ดีกับคริสตจักรท้องถิ่นคุณอย่าเพิ่งถอดใจหรือว่าอย่าเพิ่งตัดเรื่องของคริสตจักรท้องถิ่นทิ้งออกไปเพราะว่าคริสตจักรเนี่ยถือว่าเป็นหัวใจของพระเจ้า เป็นจุดเริ่มต้นที่พระเจ้าอยากจะใช้ในการประกาศข่าวประเสริฐ
Of course, there are some local churches where, you know, politics is more important than the gospel of Jesus Christ.
แต่เราก็รู้ว่ามีคริสตจักรบางแห่งที่ให้ความสนใจกับเรื่องของการเมืองมากกว่าการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
Power, position, and status is more important than the gospel of Jesus Christ.
ดูเหมือนให้ความสำคัญกับเรื่องของการมีตำแหน่งการมีอำนาจการมีสิทธิอะไรต่างๆในคริสตจักรมากกว่าการประกาศข่าวประเสริฐ
So I understand that in some local churches, there are some serious issues that needs to be fixed by the Word of God.
ผมก็เข้าใจว่าคริสตจักรบางแห่งอาจจะกำลังประสบกับปัญหาอย่างรุนแรงซึ่งจำเป็นจะต้องใช้ถ้อยคำของพระเจ้าแนวทางของพระองค์ในการแก้ไข
But as believers, we cannot throw away God's plan for the local church.
แต่ตรงนี้ผมพูดถึงในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเราไม่สามารถจะตัดเรื่องของการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยทิ้งออกไปได้
We must endeavor to build a local church on the Word of God.
แล้วเราควรจะมีความตั้งใจว่าอยากจะเสริมสร้างคริสตจักรท้องถิ่นขึ้นมาด้วยถ้อยคำของ พระเจ้า
Because the, God has designed the local church to be the center of the work of the gospel.
เพราะพระเจ้าได้ออกแบบหรือว่าในหัวใจของพระองค์ต้องการจะให้คริสตจักรท้องถิ่นเนี่ยเป็นศูนย์กลางในการประกาศข่าวประเสริฐออกไป
It is a place where believers can have spiritual shepherds over their life.
เป็นที่ที่ผู้เชื่อทุกคนจะได้มีผู้เลี้ยงดูทางจิตวิญญาณของพวกเขาเนี่ยอยู่ในคริสตจักรนี้
It is a place where believers can be equipped for the work of the gospel.
เป็นที่ที่ผู้เชื่อทุกคนจะได้รับการตระเตรียมให้พร้อมสำหรับการประกาศข่าวประเสริฐ
And so find a local church that is truly about the gospel of Jesus Christ.
ดังนั้นอยากจะให้คุณเนี่ยหาคริสตจักรท้องถิ่นที่เขามีหัวใจทุ่มเทกับการประกาศข่าวประเสริฐอย่างแท้จริง
Not a local church that is just like a social club.
ไม่ใช่เป็นคริสตจักรท้องถิ่นที่แค่มาทำความรู้จักกันสร้างความสัมพันธ์เหมือนเป็นสมาคมเท่านั้น
We're just, just, just maintaining revivals of the past.
หรือว่าพยายามรักษาการฟื้นฟูที่เคยเกิดขึ้นในอดีตให้คงอยู่ต่อไป
And, and there's nothing fresh, there's nothing uh, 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 powerful about the vision to preach the gospel of Jesus Christ.
แล้วดูเหมือนกับว่าในทุกๆวันในปัจจุบันเนี่ยจะไม่มีความสดใหม่ไม่มีนิมิตในการที่อยากจะประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เลย
You know, find a local church that is about the gospel.
ให้คุณหาคริสตจักรท้องถิ่นที่เขามีหัวใจในการประกาศข่าวประเสริฐอย่างแท้จริง
Right? Get yourself rooted in that place and be involved in the work of God.
ให้ปลูกฝังตัวเองลงในที่แห่งนั้นให้ตัวเองเข้าไปมีส่วนร่วมกับการประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าด้วย
You know, this commission of Jesus Christ to go into all the world and preach the gospel to every creature is for you, is for me, is for all believers.
คำสั่งของพระเยซูคริสต์ตรงนี้ที่บอกว่าอยากจะให้เราออกไปทั่วโลกและประกาศข่าวประเสริฐของพระองค์กับมนุษย์ทุกคนนั้นเป็นคำสั่งที่พระองค์สั่งทั้งคุณและผมและก็สั่งเราทุกๆคน
Now, remember that the Main work or ministry of the local church
คือการทำงานหลักๆเลยของคริสตจักรท้องถิ่น
is the spreading of the gospel of Jesus Christ.
ก็คือการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
Everything else is secondary.
สิ่งอื่นๆก็จะมีความสำคัญเป็นอันดับรองลงมา
Should we have Christmas party? Of course.
เราควรจะมีการจัดงานเลี้ยงคริสต์มาสกันไหมก็แล้วแต่เรา
But it is not as important as preaching the gospel.
แต่มันก็ไม่ได้มีความสำคัญเท่ากับการประกาศข่าว ประเสริฐ
Should we have this activity, that activity, this event, that event?
เราควรจะมีกิจกรรมอันนั้นอันนี้อันโน้นหรือว่าทำโครงการอะไรขึ้นมาหรือเปล่า
Of course we should. That's not a problem.
ก็มันก็ควรจะทำแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลย
As long as we don't forget that the main work of the local church is to spread the gospel of Jesus Christ.
ตราบใดที่เราเองไม่ได้หลงลืมว่างานหลักๆของคริสตจักรท้องถิ่นก็คือการประกาศข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์
In, in fact, the truth is every event and activity
ในความเป็นจริงแล้วทุกโครงการทุกกิจกรรมที่เราจัดขึ้นมา
must be with a goal to spread the gospel
ควรจะมีเป้าหมายสูงสุดก็คือเพื่อการประกาศข่าวประเสริฐ
or to strengthen the believers to preach the gospel.
หรือว่าเป็นการเสริมกำลังให้กับผู้เชื่อในการที่เขาจะออกไปประกาศข่าวประเสริฐ ด้วย
Whether it's small group or what we call care groups,
ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางกลุ่มเล็กๆหรือสิ่งที่เราเรียกกันว่าเป็นกลุ่มแคร์
whether it's Bible study,
หรือกลุ่มศึกษาพระคัมภีร์
or whether it's seminar, conference, whatever it is that we do,
หรือว่าเป็นโรงเรียนพระคัมภีร์เป็นงานสัมมนาเป็นการประชุมอะไรก็ตามที่เราจัดขึ้นมา
it, it should not just be, uh, so that we can have some exciting event, uh, every time.
มันไม่ใช่เพื่อที่เราอยากจะมีงานที่มันดูน่าตื่นเต้นตลอดเวลาทุก ครั้ง
But the main goal, the main purpose must be to equip the body of Christ
แต่เป้าหมายหลักๆจุดประสงค์หลักๆก็คือเพื่อจะตระเตรียมพระกายของพระคริสต์ให้มีความ พร้อม
so that it can effectively be involved in the work of the gospel.
แล้วทุกคนจะได้มีส่วนร่วมในการประกาศข่าวประเสริฐอย่างเกิดผล ด้วย
So I'm saying we should never forget that this is the main work of the local church.
สิ่งที่ผมพูดถึงตรงนี้ก็คือเราทุกคนไม่ควรจะลืมว่านี่คืองานหลักๆของคริสตจักรท้องถิ่น
You know, think about the seriousness of this issue here.
ลองคิดถึงความสำคัญของเรื่องนี้ดู
If people don't hear the gospel of Jesus Christ,
ถ้าผู้คนเองเขาไม่ได้เคยได้ยินข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เลย
they cannot have the faith to receive the free gift of salvation.
เขาก็จะไม่มีโอกาสมีความเชื่อที่จะรับเอาของขวัญฟรีในเรื่องของความรอดที่พระเจ้ามอบให้
And the seriousness of this is if they live this life without Jesus Christ,
แล้วสิ่งที่สำคัญสำหรับเรื่องนี้ก็คือถ้าวันหนึ่งเขาต้องจากโลกนี้ไปโดยที่ไม่ได้เชื่อในพระเยซู
they will enter into an eternity without God's presence.
เขาก็จะต้องไปอยู่ในที่ที่ไม่มีการทรงสถิตของพระเจ้าตลอดไป
The Bible says they will be condemned, they will perish forever.
พระคัมภีร์บอกว่าเขาก็จะต้องได้รับการลงโทษและเขาก็จะต้องพินาศตลอดไปด้วย
So the preaching of the gospel is a serious business.
ดังนั้นการประกาศข่าวประเสริฐจึงเป็นงานที่มีความสำคัญ มากๆ
And God has called us to this important work in the world.
และพระเจ้าก็เรียกให้เราเข้ามามีส่วนร่วมในงานที่สำคัญที่สุดในโลกนี้
So this week is a strong Challenge for each one of us
ในสัปดาห์นี้จึงเป็นการท้าทายที่จริงจังมากๆสำหรับเราทุกคน
to be involved in the work of the gospel.
ที่เราจะเข้ามามีส่วนร่วมกับการประกาศข่าวประเสริฐ
Remember, it's not something I am telling you to do.
อย่าลืมนะคะว่านี่ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ผมเนี่ยมาบอกให้คุณทำ
It's a privilege and a responsibility God has given to us as believers.
แต่เป็นสิทธิพิเศษเป็นความรับผิดชอบที่พระเจ้าเองเนี่ยได้มอบหมายให้กับผู้เชื่อทุกคน
Well, our time is up. We'll talk more about this tomorrow.
วันนี้เวลาของเราก็หมดลงแล้วนะคะพรุ่งนี้เราจะกลับมาแบ่งปันในเรื่องนี้ด้วยกันต่อ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ